ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักอย่างเช่นเคยด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในวันนะครับ วันนี้เราภูมิใจนำเสนอเกี่ยวกับทีมลงโกเลม B12 โดยการใช้ทีม slow โจ๊กนะผมเรียกว่า slow โจ๊กแล้วกันนะคือจริงๆอ่ะเงื่อนไขของทีมนี้มันต้องให้โจ๊กออกเป็นตัวแรกใช่ไหมถึงจะเร็วใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีอีกทฤษฎีเดิมเหมือนกันที่คนเขาทำมาคือให้โจ๊กออกเป็นตัวสุดท้าย ซึ่งปรากฏว่าเอ้ยมันก็เร็วเหมือนกันนะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะมันไม่ได้น่าเกลียดขนาดถึงขั้นแบบเวลามันแบบช้าเลย ทีเนี้ยเวลาเฉลี่ยที่ประมาณ 40-50 วิซึ่งมันเร็วนะในมุมมองผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานก่อนนะผมจะมาพูดถึง rune แล้วก็ combo มาทีหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบาย combo ไปคร่าวๆแล้วกันเนาะ combo นะครับให้ในเรื่องของกิมไฟนะครับขั้น2เนี่ยออกเป็นตัวแรกนะครับแล้วก็ให้ไดแอดนะครับออกเป็นตัวที่2 combo ตัวที่ 2 แล้วก็ให้ทาทูหรือพิกซี่ไฟขั้น2เนี่ยออกเป็นตัวที่3นะครับแล้วก็ให้โจ๊กออกเป็นตัวที่4นะครับอันนี้ combo จะสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่เป็นต้น ชึบดีมากนะ combo นี้แบบเฟี้ยวมากถ้าเป็นไปได้นะไดแอดถ้า skill เต็มจะดีมากนะครับผม monster ทุกตัวถ้า skill เต็มจะดีมากนะครับปึ๊บ ชวบมีเพื่อนเบิ้ลพิษไปปึ๊บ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 โจ๊กศาสตร์นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะตายเองด้วยพิษเองไหมง่ายไหม ชึบชึบนะครับชึบชึบนี่เห็นไหมตึ้มเรียบร้อยครับตายแล้วนะครับคือชัวร์มากนะครับผมฟึบ นี่เห็นไหมพิษปึ๊บนะครับจึ๊บจึ๊บนะครับปึ๊บพิษพิษพิษดอนดอทแบบเยอะมากดูดิพิษเต็มหัวบอสแล้วเห็นไหมปึ๊บทาทูจุดบึบเรียบร้อยหายเลยครับแบบแค่ combo เดียวแบบรู้เรื่องนะครับรู้เรื่องจริงอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงการทำ speed กันบ้าง rune แบบไหนยังไงบ้างนะครับอ่ะมาชวบ โอเค เงื่อนไขของทีมนี้ง่ายมากนะครับไม่มีอะไรเยอะเลยก็คืออันดับแรกครับให้กิมไฟออกเป็นตัวแรกนะครับกิมไฟครับใส่เป็นวิว2เซตนะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของ rune shield ก็ได้หรือ rune ไฟก็ได้นะครับหรือเป็น rune ในเรื่องของอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแนะนำเป็นวิวแล้วก็ shield นะครับดีสุดนะครับส่วนทาทูนะครับอ่ะถ้าส่วนไดแอดพูดผิดนะครับไดแอดนะครับไดแอดเนี่ยให้ยืนพื้นที่เป็น EX นะครับ EX นะครับแล้วก็อีก rune เซตหนึ่งเป็น rune อะไรก็ได้จะเป็นไฟก็ได้จะเป็นวิวก็ได้หรือจะเป็น shield ก็ได้นะครับผมไดแอดทั้ง2ตัวเนี่ยเหมือนกันเลยจะทำแบบไหนก็ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ตัวที่3ครับ combo ตัวที่3ให้ใส่เป็น ทาทูเนี่ยให้ใส่เป็นวิว2เซตนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นวิว shield หรือไฟก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ทำไมถึงต้องให้ธาตุไฟทั้ง2ตัวเนี่ยใส่เป็นวิว2เซตด้วยนะครับในมุมมองของผมเองนะผมมองว่าเพื่อการสถานะแช่แข็งในระหว่างทางนะครับอันนี้สำคัญมากๆถ้าเราโดนแช่แข็งระหว่างทางเนี่ยเราแบบ ด้วยความที่เราเป็นธาตุไฟมันเสียเปรียบเชิงธาตุอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็โอกาสที่จะติดแช่แข็งเนี่ยสูงนะครับการติดแช่แข็งเนี่ยมันจะเป็นการทำลาย combo ณช่วงนั้นไปนะครับมันอาจจะทำให้เวลาช้ามากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับโจ๊กนะครับโจ๊กเนี่ยวิธีการทำง่ายมากคือพยายามทำ speed ให้ออกตัวสุดท้ายนะครับไม่จำเป็นต้องช้าจนเกินไปหรือไม่จำเป็นต้องเร็วเกินไปนะครับผมทำเท่าที่เราทำไหว แล้วก็พยายามโฟกัสที่ค่า crit rate เนี่ยถ้าผมแนะนำจริงก็คือ 85 นะครับอย่าง ID เนี้ยมันทำไม่ได้ไงคือ crit rate มันไม่ถึงนะครับแล้วก็พยายามให้ ATK เนี่ยพยายามยืนพื้นที่ประมาณสัก 1,800 ก็ได้นะ 1,800 ผมว่าก็ work นะ 1,800 1,900 ขึ้นเนี่ย work แล้วส่วน crit dam สักประมาณ 180 ถึง 200 อันนี้กำลังสวยนะครับผมส่วนเลือดกับ def จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะเพราะว่าโจ๊กมันไม่ค่อยจะโดนตีอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันอีกรอบนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนคนนะครับที่ไม่มี Dryad นะครับไม่มี Dryad ทั้ง 2 ตัวหรือมี Dryad แค่ตัวเดียวนะครับผม ให้แนะนำนะครับให้ออกหลังกิมไฟขั้น 2 คือกิมไฟออกตัวแรกใช่ไหมแล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ Dryad นะออกเป็นตัวที่ 2 แล้วก็ให้ Dryad ออกเป็นตัวที่3นะครับแล้วก็ให้ทาทูออกเป็นตัวที่ 4 แล้วก็มาปิดฉากที่โจ๊กนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าผมไม่มี Dryad สักตัวเลยพี่วันต้องทำไงจริงๆถ้าไม่มี Dryad สักตัวเลยผมไม่ได้ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆต้องมี Dryad สักตัวหนึ่งอย่างนั้นตัวหนึ่งนะเพื่อที่จะมา dodge พิษเพิ่มนะครับคือ skill passive ของ Dryad มันดีตรงว่าถ้ามีพิษ1พิษมันก็จะกลายเป็น 1 คือ skill ทุก skill ของมันแจกพิษ1พิษอยู่แล้วใช่ไหมก็จะกลายเป็น2พิษใช่ไหมแล้วก็ จะบวกเข้าไปอีก1พิษก็กลายเป็น3พิษถ้ามี2พิษใช่ไหม skill ปกติมันตีก็คือ แจกพิษอยู่แล้วก็จะเป็น3พิษใช่ไหมแล้วก็แจกพิษอีกพิษหนึ่งก็เป็น4พิษนั่นเองคือมันดีอยู่แล้วอะ skill ของ Dryad มันดีมากๆอยู่แล้วครับมันเหมือนกับเป็นการ dodge พิษขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็รวมถึงค่า res ค่าแม่นยำค่า ATK ของเราด้วยนะครับผม อะไรประมาณนั้นโอเคเร็วนะแล้วก็ key หนึ่งที่เป็นควรข้อระวังมากๆก็คืออย่าให้ กิมไฟขั้น 2 ตายระหว่างด่านห้ามให้ตายเด็ดขาดนะครับผมทำไมถึงห้ามให้กิมไฟขั้น 2 ตายด้วยนะครับเพราะว่าถ้ากิมไฟขั้น 2 ตายเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยทีมพิษของเราจะพังทันทีเลยครับเพราะว่ามันไม่มี skill dodge พิษคูณ2นั่นไงคืออีกิมไฟมันมีหน้าที่ที่เป็นการเบิ้ลพิษให้มันแรงขึ้นถูกต้องใช่ไหมจาก 5% เป็น 10% ประมาณนี้แต่ถ้าไม่มีมันในสนามปั๊บเนี่ยมันก็เหลือแค่ 5% ซึ่งมันจะช้ามากนะครับผมแล้วก็โอกาส fail สูงมากๆนะพยายามอย่าให้น้องตายนะครับผมอันนี้ผมว่าน่าจะเริ่ม fail แล้วแหละเพราะว่าอีโจ๊กไม่ใช้ skill เว้ยได้อยู่นะอันนี้น่าจะได้อยู่นะครับผม ถ้าโจ๊กมันใช้ skill ปาเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาส fail สูงมากนะครับผม โอเค ฟึบฟ้าบฟึบฟ้าบนะครับทาทูจุดนะครับโจ๊กศาสตร์ป้าบเรียบร้อยฮะง่ายมากนะครับผมก็มีโอกาสทีมนี้โอกาส fail มีไหมมีครับมีอย่างที่ AI เมื่อกี้ช่วง wave ของบอส ตัวที่2อ่ะ ไอ้บอสด่าน2อ่ะมันไม่แบบมันไม่ติดพิษเยอะแล้วแบบโจ๊กมัน skill 3มั่วไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบพอไปด่านที่3เสร็จปั๊บเนี่ยโจ๊ก skill 3มันจะไม่มีแล้วทีเนี้ยพอมันไม่มีเสร็จปั๊บมันจะโดนเสาทั้ง2เสาตีเว้ยเพราะว่าพิษเราไม่มากพอนะครับผมพอพิษเราไม่มากพอเสาทั้ง2เสาตีปั๊บเนี่ยเราจะถ้าเลือดไม่เยอะจริงๆอ่ะอีโจ๊กตายแน่ๆแล้วก็ตัวธาตุไฟทั้ง2ตัวอาจจะตายได้เลยอย่างไอ้กิมไฟขั้น2แล้วก็พิกซี่ไฟขั้น2อาจจะตายเลยเว้ยถ้า rune ไม่ถึงจริงๆนะพยายามให้กิมไฟกับพิกซี่ไฟให้มันถึกๆนะครับอีโจ๊กเนี่ยปล่อยมันไปคือมันจะเลือดน้อยเลือดมากแค่ไหนก็ปล่อยมันไปนะครับผมนั่นแหละนะครับคือโอกาสที่จะ fail นะครับประมาณนั้น นะโอเคอันนี้ไม่ fail นะครับเรียบร้อย ก็เท่าที่ลงเท่าที่ทำมาเท่าที่ทำ rune มาก็ถือว่าดูการฟาร์มมาหลายรอบมากนะคือไม่ค่อย fail เลย fail แค่อย่างที่ผมพูดเนี่ยอีโจ๊กมันไม่สาดเนี่ยแบบเนี้ย fail บ่อยมากนะครับผม ทาทูจุดไหม ปึ้งนะครับ ถ้าทาทูถ้าพิษมันเยอะแบบเนี้ยมันจะไม่ fail เว้ยมันมีกรณีหนึ่งเว้ยที่แบบไดแอดมันไม่ใช้ท่า2เลยอะและแบบมันใช้แค่ท่าหนึ่งอย่างเดียวคือ AI มันแบบอะไรวะแล้วมันไม่ใช้ท่า2อะมันทำให้ fail ได้นะจริงอันนี้พิษน่าจะตายแล้วแหละโอเค พิษเยอะขนาดนี้บอสไม่น่ารอดนะครับผม เรียบร้อยครับผม ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดไปเลยนะครับ ใช้ได้นะครับผมทีมนี้แบบดีเลยนะครับผมลงแล้วรู้สึกว่าสนุกมากนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย